กูได้ถ่ายรูปแล้ว ดูถ่ายบนหลังคาแล้วเหล็กที่มันขาดดู เดือนนี้ ได้ไม่มาดูพิธีพานเลย ว่ามาดูเผื่อว่า มาทำมาอะไรให้เราบ้างหรือ ดูถ่ายเหล็กดูมันจะ พังลงมาใส่แล้ว
นี่เป็นแบบนี้มานานอย่างนี้
นานมากแล้วมันใช้ไม่ได้หรอก ท่อน้ำก็ตัน แก้อะไรให้เราไม่ได้สักอย่างก็ที่เราปิดแต่วุ้นด้วย พอเราถ้าไหนไม่พร้อมอ่ะที่ พอมาปล่อยทิ้งไว้อ่ะให้เราล้างให้เราเก็บมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน เหล็กนี่มันน่ากลัวมากนั่นมันเปิดให้ไม่ได้หรอกพุดเดอร์
หักได้อะเนี่ย
คืออันรองแหละ ไป ว่าแล้วเลยว่าทำไมเราไม่เปิด มันแย่ขนาดนี้คนดูแลลำบากมากเลย ไม่กวาดก็กวาดเลย ไปก็ดูแต่นั้น มัน ไอ้น้ำเค็มอ่ะถ้าไม่ดูแลทุกปีอ่ะ ถ่ายรูปฉลาวปิดปิดปิดไม่ต้องลงไปลง จะเอาออกแล้ว มันเยี่ยวล่าๆอยู่ นี่ไปดูตรงนู้นตับไปดูตรงนู้นหลังคาตรงทางมาแล้ว กี่ปีแล้วนี่ ไม่ว่า ไม่รู้รอเมื่อไหร่เขาจะมาทำมันจะปรับปรุงมันจะอะไร